สักเข็มสองเข็มแล้วกันวันนี้ เอาพาสปอร์ตอะไรมาครบนะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือพาสปอร์ตอย่างเดียวครับผม
How many times have you judged me in your mind, called me names?
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูวิธีการฉีดวัคซีน Pfizer ที่ออสเตรเลียนะคะ ที่ซิดนีย์ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โดสแรกนะคะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ต้องลองดูนะคะ ตอนนี้เราจะไปฉีดที่ RPA ค่ะ ตอนนี้เราจะไปรถส่วนตัวกัน แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะนั่งบัสไปก็ได้นะคะ ที่ สี่สองสอง ไปขึ้นที่
แต่เซ็นทรัลใช่ไหม
เออสามารถ search ใน Google Map ได้นะคะ ก็เราจะพาไปดูขั้นตอนวิธีการฉีดวัคซีนโดสแรกนะคะ ก่อนอื่นต้องลงทะเบียนกันที่เว็บไซต์ข้างล่างนี้นะคะ เราจะขึ้นเว็บไซต์ให้ใต้ลิงก์นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ book หรือว่ายังไม่ได้ทำการลงทะเบียนต้องลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะ ของเราวันนี้ได้ไปฉีดวันที่ สิบห้า เดือน เจ็ด โดสสองก็จะเป็นวันที่ประมาณที่ห้าเดือนแปดจะฉีดกันที่สองโดสด้วยกันนะคะเป็นระยะประมาณสามวิจากเข็มแรกนะ ก็รอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง
อ่ารณรงค์รณรงค์ให้ไปฉีดกันหน่อยเพื่อแก้ปัญหาให้ล็อกดาวน์ปลดล็อกไวๆ
รณรงค์ ทุกคนไปฉีดวัคซีนกันนะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนไปกันเลย
มาแล้วนะครับ วันนี้เราไปกับเจจิ้มแจ่วแล้วฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอา
อยู่ตอนนี้อยู่ในรายการลุงหมีนะเออสวัสดีก่อน
ลุงหมีลุงหมีอะไรลุงหมีมีหนวดเหรอ
อ่า
<laughs> ใช่ลุงหมีมีหนวด
เห็นสาวสวยด้านหลังไหมฮะ
เอ
ไม่ได้เจอนานคิดถึงไหม
กำลังจะไปไหนกันคะ
ไปเจ็บตัวสักเข็มสองเข็มแล้วกันวันนี้เอาพาสปอร์ตอะไรมาครบนะ
อ่า
สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือพาสปอร์ตอย่างเดียวครับผม
นี่ นี่เพลงนี้
อ่าเดี๋ยวมาฟังเพลงฟังเพลงแต่งของเจจิ้มแจ่วแล้วกันนะฮะ
อ่าลองฟังดูครับผมชื่อเพลงว่าอยากซ้ำครับผม
อ่าชื่อเพลงอะไร
อยากซ้ำ
โอ้โหอยากซ้ำด้วย เป็นบรรยากาศล็อกดาวน์ของซิดนีย์อาทิตย์ที่สามแล้วนะ
รูปเก่าที่เคยถ่ายไว้ ลบไป มีวิธีไหนช่วยบอกขจัดความคิดถึงที่ยังมีต่อเธอ ไม่หายสักทีถ้ากลับไปซ้ำซ้ำคนคนเดิมได้อีกครั้งฉันจะไม่ทำให้ฉัน ไม่ทำให้เธอต้องมีน้ำตา ถ้าฉันพลั้งเผลอไปทำให้เธอผิด
How many times have you looked me in the eye and truly seen what was there? Not who you are, but who am I? How many times have you judged me in your mind, called me names, clipped my wings so I wouldn't fly? People are just people, we are yearning.
ทุกคนใกล้ถึงแล้วนะครับผม
ตอนนี้พี่ขอดู
เนาะ ใครที่ยังไม่ได้ book รีบ book เลยนะครับผมรณรงค์เนาะมาฉีดวัคซีนกันนะครับ จะได้ปลดล็อกดาวน์ไวๆเนาะซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับผม ตอนนี้กำลังหาที่จอดรถนะ
เช่ารถอยู่ไหนวะ
นะลงทะเบียนให้เรียบร้อยใส่แมสนะฮะหลายๆคนก็คงจะไปฉีดกันมาแล้วล่ะ ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะครับนะกลัวแบบอีก สองสาม ปีข้างหน้าอย่างเงี้ย
เราจะเป็นซอมบี้กันหมดแล้ว
กลัวกลัวจะเป็นซอมบี้กันหมดไงกลายพันธุ์เป็นซูเปอร์ฮีโร่ทำไงนะ <laughs> นะโอเคก็มีให้ฉีดก็ฉีดไปนะครับผมนะฮะสู้ๆครับ
ตื่นเต้นอยู่นะเนี่ย
กลัวเข็มไหมกลัวเข็มไหม
กลัวเข็มกลัวเข็มที่สุด ไม่ได้ฉีดยาประมาณสักสิบปีได้มั้ง <laughs> แต่ทุกคนต้องใส่แมสนะคะวันนี้ใส่มาสองชั้นเลย
ไม่เห็นเซเว่นนานมากเลย อยู่ที่ไทยอ่ะ
เพราะว่าป้องกันเพราะว่า
ไม่ใช่
คนเยอะ แล้วก็เราไม่รู้ว่าใครมีเชื้อไม่มีเชื้อบ้างนะคะ ต้อง save ตัวเอง
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นนะเนี่ย ตื่นเต้นไหมกลัวไหมกลัวไหม
กลัวครับผมกลัวเข็ม
กลัวอยู่เนาะ เออกลัวเข็มอยู่เนาะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้งเนาะทุกคนก็ฉีดกันนี่ <laughs> ไม่ใช่แค่เราใช่ไหม เออ ถึงแล้วนะฮะ สถานที่เราไปฉีดคือตรงนั้นนะครับผมเห็นไหม แล้วเขาจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลหมดเลยนะครับผมไปถึงก็ต้องสแกนสแกนโค้ดก่อนนะครับอยู่ข้างในอาจจะถ่ายไม่ได้นะครับผมผมจะพยายาม แอบแอบถ่ายให้แล้วกัน โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้สแกนโค้ดสแกนอะไรแล้วเนาะมีเจ้าหน้าที่มาบริการดีมากเลยนะครับผมเนาะมาให้เปลี่ยนแมสด้วยนะครับให้แมสแบบมาตรฐานของเขาอ่ะอ่าเนาะแล้วเขาก็จะถามแล้วเราก็ตอบเขาไปนะครับตอบง่ายๆนะครับแล้วเขาก็จะให้สติกเกอร์เข้ามานี่เห็นไหมติดเสื้อเลย เป็นบรรยากาศนะฮะ ต่อแถวกันยาวเลยนะครับมีกาแฟให้กินด้วยนะฮะตอนนี้ก็ต้องยืนรออย่างเดียวนะครับวันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ดูข้างหลังผม เริ่มตื่นเต้นแล้วนะครับผมตอนนี้เดินมาแล้วนะครับ ขอให้เดินมาแล้วนะฮะ ก็เหมือนมาเดินเที่ยวนะฮะวันนี้เขาต่อแถวกันเป็นระเบียบมากเลยท่านผู้ชมนี่ตามเจ๊จิ้มเจียวไป นี่อากาศดีนะครับผมกักตัวอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย เงียบๆหน่อยแล้วกัน ตอนนี้อยู่ในห้องแล้วนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เมื่อกี้ไป ไปรับด้ายแขนมานะครับผมก็มาอยู่ในห้องโถงใหญ่นะครับ โอเคนะครับทุกคนฉีดเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ผมไม่กล้าถ่ายรูปเนาะเกรงใจเจ้าหน้าที่เขานะเขากำลังบริการประชาชนอยู่ไงก็เลยขออนุญาตไม่ถ่ายดีกว่านะครับแต่เขาทำงานได้ไวมากเลยนะฮะฉีดก็ไม่เจ็บเลยแป๊บเดียวแล้วก็นั่งดูอาการเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่ไปฉีดมาแล้วนะฉีด Pfizer เข็มแรกนะครับผมนะเมื่อกี้จะถ่ายข้างในแต่เกรงใจเจ้าหน้าที่พยาบาลด้วยนะไม่อยากถ่ายเนาะก็รบกวนการทำงานของเขานะฮะนะอ่ะจะอธิบายให้ฟังนะตอนแรกเริ่มจาก
มีคนเพี้ยมีคนเพี้ยเลยนะ
book นะฮะ book วัคซีนก่อนแล้วเขาก็จะนัดเวลาวันไปฉีดเราก็มาฉีดนะครับ สถานที่ฉีดคือ RPA นะครับโรงพยาบาลนะครับผม จะมี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะหลังจากที่เรามาถึงนะฮะจะมีเจ้าหน้าที่บริการดีทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่สแกนโค้ดก่อนเข้ามาต่อแถวนะครับแล้วเขาจะติดสติ๊กเกอร์ตัวนี้ให้ก่อนนะครับนะเราก็เดินไปตามที่เขาบอกนะครับผมเดินไปนะครับใช้เวลาเดินประมาณห้านาทีนะฮะเดินไปเรื่อยแล้วก็เข้าสู่ห้องห้องแรกก็คือห้องอะไรนะที่เขาเอาพาสปอร์ตไปอะห้องห้องเช็คชื่อเนาะ
ไม่ก็
เหมือนเช็คข้อมูลอะถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับเราต้องตอบดีๆนะฮะ นะเมื่อกี้ผมก็ได้ได้แดงมา <laughs> แม่งไม่เข้าใจกูก็งงอ่ะกูถามอะไรกู
เขาถามว่า
ถามเยอะ
เอาแล้วเขาไม่ถาม ยาวแล้วถามมาได้ไงวะ
do you have any allergy?
ฮะ
แล้วมึงตอบว่าไงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เข้าใจไงคำแรกอ่ะไม่ไม่ไม่เข้าใจนะฮะหลังจากที่เราได้ริบบิ้นติดแขนมาเราก็ไปนั่งรอในห้องประชุมนะเรียกห้องประชุมดีกว่าง่ายดีไปนั่งรอในห้องประชุมประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีนะฮะแล้วแต่คนเยอะไม่เยอะเนาะนั่งรอปุ๊บเขาก็เรียกเข้าไปต่อแถวในการฉีดอีกทีหนึ่งนะฮะจากนั้นเราก็รอแล้วหมอก็จะเรียกให้เราไปนั่งจากนั้นหมอก็จะถามอีกทีหนึ่งว่าแพ้ยาอะไรไหมเราก็ตอบ
กูก็ตอบไปว่าแพ้
no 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 อย่างเดียวเนอะ
เอาเหรอแพ้
ตอบ no อย่างเดียว <laughs> ถ้าถึงขั้นตอนนี้นะถ้ายังตอบ yes อยู่นี่โอ้โหไม่ได้ฉีดแล้วมึง ตอบ no อย่างเดียวหมอพูดดีมากนะครับบริการดีมากที่นี่ฉีดเสร็จปุ๊บก็จะออกจากห้องแล้วก็ไปที่ห้องเช็คอาการดูอาการสิบห้านาทีนะฮะหลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็เดินกลับบ้านได้เลยนะครับแต่ที่นะโอเคนะหลังจากฉีดเสร็จเราก็จะได้ใบนี้มาเนาะเป็นใบข้อมูลนะครับข้อมูลที่ชื่อของเราได้ฉีดวัคซีน Pfizer แล้วนะฮะเนาะแต่ต้องไปกรอกในเว็บอีกทีหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่สำคัญฉีดฟรีครับผม วัคซีนฉีดฟรีครับผม Pfizer นะฮะทั้งสองเข็มเลยเนาะโอเควันนี้เป็นรีวิวการ มาฉีดวัคซีนนะครับเข็มเข็มสองก็คงไม่มีอะไรมากก็คงเหมือนกันเหมือนเดิมนะฮะ โอเคเจอกันครับผมสวัสดีครับ